Hello guys, my name is Wipawan Hongyim. You can call me Teacher Pla. Today we will study math subject about addition three numbers by the sum not more than 100,000. สวัสดีค่ะ มาพบกับ Teacher ปลาอีกแล้วนะคะ ในวิชา Math วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการบวกจำนวน 3จำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 100,000 นะคะ ในคลิปที่แล้วนะคะ Teacher ได้สอนในเรื่องของการบวกจำนวน 3จำนวนว่ามีทั้งหมด 3 วิธีนะคะวันนี้เรามาทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็มารู้จัก vocabulary ที่เกี่ยวข้องกันนะคะ อ่านตาม teacher นะคะ Please repeat after me. Number one, add. Spell ค่ะ A D D add บวก Number two, addition. A D D I T I O N addition การบวก Number three, step. S T E P step ขั้นตอน Number four, ten thousands. T E N ten T H O U S A N D S thousands หลักหมื่น Number five, sum. S U M sum รวม หรือผลรวม ค่ะ ให้เด็กๆนำ exercise mat ขึ้นมานะคะ Pick up your math exercise book. จากนั้นให้ open your exercise book at page 22 เปิดไปที่หน้าที่ 22 ค่ะ หน้าที่ 22 นะคะ จะเห็นว่ามี exercise ให้ทำ 6 ข้อนะคะคำสั่งนะคะให้เด็กๆแสดงวิธีหาผลบวกของจำนวน 3จำนวนในแต่ละข้อซึ่งจะแบ่งออกเป็น 2 ขั้นนะคะขั้นแรกเนี่ยเราก็คือเอาจำนวนจับคู่กันนะคะ 2จำนวนก่อนได้คำตอบนะคะ ก็ถือว่าเป็นคำตอบของขั้นที่ 1 จากนั้นก็เอาคำตอบของขั้นที่ 1 ไปบวกกับจำนวนที่เหลือนะคะ ก็จะกลายเป็นขั้นที่ 2 ค่ะ สุดท้ายนะคะโอเคแล้วก็ตอบนะคะ ฉะนั้น teacher จะยกตัวอย่างนะคะ example ยกตัวอย่างข้ออะไรดียกตัวอย่างข้อที่ 1 แล้วกันนะคะ ข้อที่ 1 นะคะ โจทย์ให้มา 7,023 บวกกับ 3,548 บวกกับ 12,500 7,586 นะคะ อ่ะทีนี้เราก็เริ่มเลยค่ะ จับคู่ก่อนบวกแค่ 2จำนวนก่อนนะคะ เอาเลขอะไรบวกกับเลขอะไรดี ที teacher เอาจำนวนที่ 1 นะคะ บวกกับจำนวนที่ 2 ก่อนนะคะ ก็ตั้งบวกเลยค่ะ เขียนวิธีแสดงวิธีการบวกนะคะ 7,200 7,023 บวกกับจำนวนที่ 2 คือ 35,048 นะคะ ตั้งบวกแบบนี้ แต่ละหลักตรงกันค่ะ แต่ละหลักตรงกันเรียบร้อยแล้วอ่ะมาเริ่มกันบวกได้เลยนะคะ หลักหน่วยบวกหลักหน่วยก็คือ 3 บวก 8 เป็น 11 ค่ะ 11 ใส่ 1 ทด 1 นะคะ ทดในหลัก 10 จากนั้น2บวก 4 เท่ากับ 6 ค่ะ บวกตัวทดอีก 1 เป็น 7 ค่ะ ต่อไปหลักร้อยค่ะ0บวก 5 เท่ากับ 5 ไปนะคะ หลักพัน 7บวก 3 เท่ากับ 10 ค่ะ 10อ่ะใส่ 10 ไปเลยนะคะ เพราะว่า หลักหมื่นเราไม่มีแล้วอ่ะทีนี้คำตอบที่ได้คือ 10,571 นี่เป็นคำตอบของขั้นที่ 1 นะคะ เสร็จแล้วก็เอาคำตอบของเนี้ยที่ได้นะคะ ไปบวกกับจำนวนที่เหลือก็คือ 12,586 เราก็เอาคำตอบที่ได้นะคะ ไปตั้งบวกเลยค่ะ เป็นตัวตั้งอยู่ด้านบนนะคะ บวกกับ 12,586 ก็คือจำนวนที่ 3 เอามาใส่นะคะ อ่ะเสร็จแล้วก็แต่ เรียงแต่ละหลักให้ตรงกันเหมือนเดิมนะคะเริ่มบวกได้เลย หลักหน่วยบวกหลักหน่วย1บวก6เท่ากับ 7 ค่ะ ต่อไปนะคะ7บวก8เท่ากับ7บวก8ได้ไหมคะ7บวก8เอา 8จำนวนมากไว้ในใจ เอานิ้วขึ้นมา 7 นิ้วค่ะ 8 แล้วก็ 9 10 11 12 13 14 15 ได้ 15 นะคะ ใส่ 5 ทด 1 นะคะ ในหลักร้อยนั่นเอง ทีนี้ต่อไป5บวก5เท่ากับ 10 ค่ะ 10 แล้วบวกตัวทดอีก 1 เป็น 11 11 นะคะ ก็ใส่ 1 ใส่ 1 ทด 1 นั่นเองค่ะ ต่อไปหลักพันมาบวกกันก็คือ0บวก2เท่ากับ 2 บวกตัวทดอีก 1 เป็น 3 ค่ะ ใส่ 3 ต่อไปหลักหมื่นบวกกัน1บวก1เท่ากับ 2 ค่ะ อ่ะ2นะคะคำตอบของข้อนี้คือ 23,157 เด็กบางคนบอกว่า ไม่อยากจะเอาจำนวนที่ 1 บวกจำนวนที่ 2 ได้เท่าไหร่แล้วมาบวกจำนวนที่ 3 อยากจะเอาจำนวนที่ 2 มาบวกจำนวนที่ 3 เลยได้ไหม ได้ค่ะ 3จำนวนนี้นะคะ ถ้าบวกกันแล้วไม่ว่าจะใช้วิธีไหนเอาอะไรมาบวกก่อนจับคู่ก่อนนะคะ ก็จะได้คำตอบเป็น 23,157 ลองทำดูนะคะ อ่ะทีนี้ข้อต่อไป teacher ยกตัวอย่างอีกข้อหนึ่งนะคะ เป็นข้อ 6 แล้วกันนะคะ ข้อ 6 นะคะ โจทย์ให้มา 7,273 บวกกับ 7,727 บวกกับ 74,286 เด็กๆว่าควรจะจับคู่คู่ไหนก่อนดีคะ เอามาบวกกัน อ่ะ teacher ขอแนะนำให้เป็นคู่ที่ 1 บวกคู่ที่ 2 เพราะอะไรคะ ดูหลักหน่วยของจำนวนแรกนะคะ 7,273 นะคะ หลักหน่วยเป็น 3 เห็นไหมจำนวนที่ 1 นะ พอดูจำนวนที่ 2 นะคะ 4,727 หลักหน่วยของจำนวนที่ 2 เป็น 7 นะคะ ถ้าเอา 3 มาบวก 7 หลักหน่วยบวกหลักหน่วยนะคะ3บวก7จะได้ลงท้ายเป็น 10 นะคะ มันจะบวกกันมันง่ายกว่า teacher ก็เลยแนะนำว่าถ้าหลักหน่วยนะคะของจำนวนไหนที่บวกกันแล้วลงท้ายด้วย 10เนี่ยมันจะง่ายขึ้นแล้วเราก็จะไม่ค่อยผิดพลาดนะคะ ก็เลยแนะนำให้จับคู่จำนวนนั้นมาก่อนนะคะอ่ะดูนะคะ teacher ก็เอาจำนวนที่ 1 บวกจำนวนที่ 2 ก่อนนะคะ 7,273 บวกกับ 4,727 นะคะ ตั้งบวกแต่ละหลักให้ตรงกันเหมือนเดิมนะคะอ่ะเริ่มเลยค่ะ3บวก7เท่ากับ 10 ค่ะ 10 ใส่ 0 ทด 1 ต่อไป 7 บวก 2 เท่ากับ 9 บวกตัวทดอีก 1 เป็น 10 ค่ะ 10 ใส่ 0 ทด 1 ในหลักร้อยนะคะอ่ะเรามี 1 แล้วนะ ในหลักร้อยตัวทดไว้2บวก 7 เท่ากับ 9 บวกตัวทดอีก 1 เป็น 10 ค่ะ 10 ก็ใส่ 0 ทด 1 ในหลักพันอีกอ่ะ7บวก 4 เท่ากับ 11 ค่ะ บวกตัวทด 1 ในหลักพันก็เป็น 12 นั่นเองนะคะ 12 โอเค ก็ใส่ 12 เพราะว่าตัวหน้าที่เป็นหลักหมื่นไม่มีนะคะ ฉะนั้นจำนวนที่ 1 บวกจำนวนที่ 2 จะได้ 12,000 เสร็จแล้วได้จำนวนคำตอบ 12,000 เนี่ยก็ไปบวกกับจำนวนที่เหลือนั่นก็คือ 74,286 ตั้งบวกเลยค่ะ เห็นไหมคะ เอาหลักหน่วยตรงหลักหน่วย หลักสิบตรงหลักสิบหลักร้อยตรงหลักร้อย หลักพันตรงหลักพัน หลักหมื่นตรงกับหลักหมื่นนะคะ เริ่มบวกได้เลย0บวก6เท่ากับ 6 ค่ะ หลักสิบนะคะ0บวก8เท่ากับ 8 หลักร้อยค่ะ0บวก2เท่ากับ 2 หลักพัน2บวก4เท่ากับ 6 ค่ะ หลักหมื่น1บวก7เท่ากับ 8 ฉะนั้นนะคะบวกคำตอบของข้อนี้คือ 86,286 เห็นไหมคะ ฉะนั้นดังนั้นเธอก็เด็กๆก็จะเอาจำนวน 3จำนวนมาบวกกันนะคะ เท่ากับ 86,286 คำตอบเนี่ยให้ตอบเป็นเลขไทยและใส่คอมมาให้ถูกต้องด้วยนะคะ คอมมาอ่ะ86,286 นะคะ ใส่วิธีการใส่คอมมาก็คือนับจากเลขด้านหลังมานะคะ หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อยปุ๊บก็ใส่คอมมาหนึ่งครั้งนะคะ นั่นเอง โอเค easy ไหมคะ Is it easy? Yes, it is easy. Easy มากเลยนะคะ เด็กๆ ลงมือทำได้เลย อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ goodbye นะคะ บ๊ายบายค่ะ